ครับ
ชุด ว้าว
ผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้ว
จะไหนอยู่มั้ย
ไอ้หม่ำ
นั่นไงปลาทองตัวใหม่ของเรา
พี่เจ
มันจะคิดว่าเราน่ารักเหมือนที่เราเห็นมันน่า
พ่อจะดูไอโอหม่ำข้าวไอโอหม่ำข้าวหม่ำข้าวหน่อยส
จะทำอะไรให้ปลาทองดีนะ
ิ
มันทำให้เราเพลิดเพลินสักขนาดนี้ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเหรอบันเจิดเลยครับเรามาสร้างพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ดีที่สุดให้เป็นบ้านที่ของเราได้ของปลาทอง
เอาปากเข้าไปใกล้ๆปากเข้าไปใกล้ๆ
ฟังดูข้างๆมาเถอะดิ
ตกหมดแล้ว ตกหมดแล้ว
เสียงเป็นเอกฉันท์เฮ้
โอ้
และแคนเดสล่ะ แคนเดสอยู่ไหนจ๊ะทำอะไรอยู่อะลูก เราจะได้โทรมาค่ะคือว่าเมื่อคืนตอนไปดูหนังเขาบอกว่าจะโทรมาเร็วๆนี้หนูคิดว่าเร็วๆนี้ต้องหมายถึงพรุ่งนี้แต่เช้าตรู่เพราะเร็วๆนี้ไม่ควรที่จะนานเกินกว่า 24 ชั่วโมงของรถตั้งแต่มาก59 นาทีไม่ว่ากรณีไหนมันก็แล้วแต่นะคะ นี่ค่ะหนูคำนวณเอาไว้บนกระดาษจดแผ่นนี้นะคะบอกที่มาที่ไปเสร็จสับเดี๋ยวหรือไม่เฉพาะหนึ่งชั้นที่จะอ่านด้วยใบหน้าของเจเรมี่นะ
มีอะไรบ้างครับ มีปลาท่องโกทอดคุณพ่อกับมีซุป แล้วก็
คือแม่จะไปมาแจกลายเซ็นนักจิตวิทยา
หก เต็มตัวเลย
ไม่
ทำไงดีอะ
ได้บ้านะ
ถอดเกงสิถอดเกง
นาทีสองของเร็วๆนี้คือไม่จบนี่สิ แต่ฉันทำเครื่องกรองเสร็จแล้วน้ำจะเข้ามาทางไหน เฮ้ยนี่คุณอาบน้ำอยู่เหรอ นี่แหละก็ปลาทอง
มาที่ตะกร้ามาที่ตะกร้าครับ
วางใหญ่นะ ใหญ่โตอลังการมากแต่
มาตรงนี้มาตรงนี้มาคุณพ่อเนี่ย
เหงานี่เราต้องหาเพื่อนมาให้มันแล้ว
ถามจริงพวกเธอไม่เด็กเกินไปที่จะออกมาขับเรือหาปลากันเหรอ
เอาครับใช่เราเด็กเกินไป
เอางั้นก็เอาเถอะครับ
ก็มาไปดีเจก็นั่งใกล้ไปป่ะครับดีเจ
และแพรรี่ล่ะ
แต่ละทีขอโทษทีเรื่องหนังสือพิมพ์แต่วันนี้เราจะมีสายลับหน้าใหม่เข้ามาที่นี่เยอะแยะหมดเลยพวกเขายัง
หมุนยังมามีคำหนึ่งแล้ว
ขายในบัญชีแต่เอาผมเป็นเสมอคุณจะไปว่าซื้อใส่กล่องแล้วไปถามแล้วที่สักทีให้เธอไปสืบหาข้อมูลมาโอ้แล้ว
ทำโชว์ คำหนึ่งแล้ว
วันนี้เอาเวลาออกไป
เอาหน้าเข้ามาใกล้ๆเอาหน้าเข้ามาใกล้ๆเอาหกมาสิ
ปลาทองโชว์เพื่อนใหม่ของเจ้ามา
สวยมากเลย
ไป มันเจ๋งพอที่จะเปิดแสดงโชว์สัตว์น้ำแสนเชื่องเลยนะน่ะ